สวัสดีครับคุณลาลี่เราเจอกันอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณลาลี่ไปเที่ยวดีกว่าจะพาไปไหน โอเค แต่ก็คงจะพาไปไม่ได้แล้วครับคุณลาลี่เขาตบผม ตบเหรอเอา ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่เนี่ย
เอ่อฮะ เอ่อสวัสดีครับเดินช้ายังเลยอะ ฮะ ทำไมเองเดินช้ายังเลย เอ่อ อุ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ไม่ไม่ไม่ ซีล ซีเลตเชลเตอร์เหมือนเป็นบังเกอร์เหรอตอนนี้ผมน่าจะอยู่ในเมืองที่ไม่แน่ใจมันก็ว่าเมืองอะไรแต่ว่ามีซอมบี้เต็มเลยเออผมคิดว่าเราคงต้องเข้าไปสำรวจข้างในนี้มันเออมีอะไร สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ข้างในโอ้ยซอมบี้เต็มเลยอะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งซึ่งก็มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วที่ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่คุณมีทางเลือกที่ดีกว่าที่จะเอาชีวิตรอดในบังเกอร์นี้ไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าฉันคิดว่ามันน่าจะปกป้องนายจากความตายได้ใช่ใช่เจ้าของไหมคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เออผมไม่แน่ใจว่า ไม่น่าใช่มั้งเพราะว่าเขาเขียนนี่ไว้เขาน่าจะหนีไปแล้วแหละเอ่อโอ้ยนี่ไงนี่เจอ อ๋อ มีหนังสือให้อีกเล่มนึงแล้วก็ อุ้ยซอมบี้มันเต็มเลยข้างนอกเนี่ยโอ้ตายแล้ว ต้องเจอซะหน่อยฮะ มาเดี๋ยว โอเคอุ้ยห้าตัวเลยวะ น่าจะไหวอยู่ตอนนี้ผมคิดว่าซอมอุ้ยอู้อู้ เมื่อกี้ข้างบนอีกตัวหนึ่งเหรอ มันมาจากไหนวะ เออพอเอ่อต้องดูข้างบนสิ อ่าขุดขุดนี่ดีกว่า ผมว่าขุดเนี่ยจะเอาโอ้ยบอกโอ้ โอเค สาม ไม่ถึงฟันไม่ถึงมันเยอะจังอ่ะ เออผมว่าอย่าเสียเวลากับมันดีกว่า น่าจะไม่ได้อะไรมากอาหารผมกินเนื้อซอมบี้ไม่น่าจะได้หรอกมั้งกินแล้วซอมบี้มันเยอะมากเลยอะต้องจัดการแถวแถวบ้านออกไปออกไป อุ้ยมันเยอะไปเออแล้วข้างหลังบ้านตรงนี้ก็ อุ้ย ออกไปซะออกไปซะ ออกไปซะเอ่อฟอร์ดแลบ ครอบครัวฟอร์ดแลบผมไม่รู้ว่าข้างใต้มันมีอะไรหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย มีด้วยว่ะโอเคไม่ไหวแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะตรงนี้เออรู้สึกว่าเอ้ยตรงอื่นมีไหมผมไม่รู้ว่าไม่แน่ โอ้เชียละต้องต้องรีบละ เออไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้โอเคโอเคตรงนี้ไม่มีโอเคโอเคโอเคซอมบี้มาไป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  เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วมันมาแล้วเยอะเลยโอ้ยมันเยอะจังเลย โอเค ไปซะโอเคคือตอนนี้ผมไม่มีอาหารเลยอะเออรอให้มืดก่อนแล้วผมค่อยนอนดีกว่านะ คืนนี้ผมว่าคงต้องพักที่นี่ ตรงนี้มีข้าวให้ผมคิดว่าน่าจะทำฟาร์มดีกว่านะแต่ผมไม่มีไม้ไงตอนเนี้ย ตายแล้ว ไม้ไม่มีคงต้องออกไปหาไม้นะครับอุ๊ยอะไรอะ นี่อะไรอะ flashlight อะคงต้องรีบตัดไม้ตัดไม้แล้วเข้าบ้านเร็ว ตัดไม้แล้วกันอุ้ยมืดแล้วโอ้ยมืดแล้วมันมืดแล้ว ตัดนานจังอะโอเคล้มแล้ว โอ้เยี่ยมคือตอนนี้ซอมบี้มันอยู่เต็มบังเกอร์เลยอะ เออได้ไม้มาเก้าโอเคคุ้มคุ้มเออนี่ก็ปลูกไปแล้วกันเออถ้าผมฆ่าซอมบี้ตัวนี้มันจะ drop ที่ขุดให้ไหม มันถือที่ขุดไว้ด้วย อืม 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 โอเคสรุปว่าไม่ drop อะไรให้เลย drop เนื้อซอมบี้เฉยๆซึ่งเนื้อซอมบี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยเอ่ออุ๊ย เมืองตรงเมืองอยู่ตรงนู้นเออเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเออผมขอทำการก่อนอื่นเลยนะ ปลูกข้าวเพราะว่าผมไม่มีอาหารแล้ว ไม่มีอาหารต้องทำการ ปลูกข้าวตรงนี้ นะครับ ปลูกข้าวก่อนนะครับผมไม่มีอาหารแล้ว โอเคหลังบังเกอร์แล้วตอนนี้ซอมบี้มันเต็มบังเกอร์ผมเลยเอ้ยตรงนู้นใช่ไหมอุ้ยเอานะคานเฉยตรงนู้นก็มาเพิ่มอีกแล้วไม่ไม่ไม่ มันเยอะจังอะเคลียร์ตรงนี้ให้มันดีๆนิดนึงโอเคไหนๆก็ไหนๆตรงนี้เอาโล่งๆไปเลย โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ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 โอเคใช้ได้อยู่นะเพราะว่านอนดีกว่าตอนเนี้ยนอนดีกว่า เอานอนไม่ได้อีก อ่าซอมบี้ ซอมบี้ไปอยู่ใกล้ๆนอนไม่ได้อุ้ยอุ้ยทำไมตัวนี้มันวิ่งไวอะ ตัวเนี้ยอุ้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยมันวิ่งไวอะอุ้ยเนี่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 ยมันโอ้โหดูมันโอ้โหดูมันวิ่งดิ อ่าตายซะแก ตายซะตายซะ มาอีกแล้วอีกตัวตรงนู้นอีก อ่ามันเยอะจังเลยอ่ะ เอาพังอีกทำดาบเหล็กเลยละกันนะโอเคได้ดาบเหล็กมาเพราะว่าได้เหล็กมาจากหลุมศพคุณเอ่อ เอ่อชื่ออะไรอะหลุมศพคุณโซเนียนะครับขอบคุณคุณโซเนีย เขามีเหล็กอยู่ในตัวด้วยตอนตอนเขาเสียชีวิต เนี่ยตอนนี้มันวิ่งไวยังอะเนี่ยโอ้โหมันยังมาอีกเต็มเลยอะโอ้โหถ้าผมยืนฟันนี่คงไม่หมดหรอกเพราะว่าเพราะว่าเลิกดีกว่า มันเยอะเกินเอ่อนอนได้ยังครับ นอนยังไม่ได้เลยเอ้ยหรือว่าเราลงไปในบังเกอร์ดิโอเค ผมว่าผมมีแผนละเดี๋ยวผมจะลงไปในบังเกอร์ผมจะวิ่งออกไปแล้วขุด อุ๊ยมันมาข้างหน้าบ้าน อ่ะ ออกไปออกไป ออกไป โอเคมันเยอะไปเยอะไปเยอะไปไปดีกว่าไปดีกว่า ตรงนี้ใช่ไหมโอเคขุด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 บังเกอร์ตรงนี้โอเคตรง อ่าโอเคคานเข้ามาโอเคลงข้างล่างตรงนี้มีอะไร ข้างล่างนี้ มีอันนี้มีปุ่มให้ เฮ้ย หมวก Spec โอ พี เอส โอเคอย่างน้อยก็ เออเออดีอะได้ได้ใส่หมวกนิดหนึ่งนะครับ Goodbye คืออะไร Run out of supply อาหารของฉันได้หมดลงแล้วใน shelter นี้คือเหมือนเอ่อเหมือนเป็นการสั่งเสียของใครสักคนหนึ่งซึ่งก็ น่าจะนี่ในเป็นศพเขานะอ่านี่คือผมใส่หมวกเขาใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร มีชื่อไหมครับได้ลงชื่อทิ้งไว้ไหม เจ็บอะไรเงี้ย ไม่มีใครไม่ก็ไม่รู้เป็นพลทหารถ้าผมนอนข้างล่างนี่มันจะนอนได้ไหม โอเคนอนได้เช้าแล้ว แต่เช้าแล้วมันก็ไม่ได้มันก็ไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่าเพราะว่าซอมบี้มันไม่โดนไฟเผาไง เอาแอนวิลมา กล่องนี้ไว้นี่ตรงนี้แล้วกันผมไม่แน่ใจว่าถ้าออกไปตอนนี้มันจะ รอดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ อ้า อู้ อู้ มันโอ้ โห โอ้โห คือถ้าผมไม่ออกมาผมเชื่อเลยว่าผมต้องคงต้องตายในนั้นอะในเมืองควรไปสำรวจไหม เฮ้ยในเฮ้ยในเมืองมันก็โล่งโล่งอยู่นะตอนนี้หิวมาก ตอนนี้หิวมาก หิวเอ่อมีอาหารไหมครับ เอ่อสวัสดีโอ้ spawner ตรงนั้น gardener โอ้ โอ้ยเอ่อกินเห็ดได้ไหม ผมหิวแล้วจะตายอยู่แล้ว กินไม่ได้โอ้ยหิว มันทำอะไรได้เดี๋ยวเห็ดเนี่ย ทำอะไรได้ครับโอ้ยอ๋อทำเป็นอันนี้ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เจ้าเห็ดอยู่ที่เดิมเลย ผมต้องการอาหาร โอ้โหแล้วโอ้โห spawner ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ทุบทิ้งเหอะ ขออนุญาตโอเคมีหนังสืออยู่โอเคสวยหนังสือหกสิบสี่เล่มน่าจะมีประโยชน์โอ้โห spawner ขออนุญาตนะทุบนะพี่นะขออนุญาตนะ มันไม่ไหวมันเยอะมันไม่ได้นะเมืองเนี่ยเอ่อเป็น ห้องขัง สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม มีหมวกเออซึ่งหมวกนี่ผมก็ใส่อยู่โอ้ยโอ้ อุ้ยอุ้ยโผล่ไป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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมว่าอย่าพึ่งดีกว่ามันน่าจะ อันตรายเกินไปนะผมว่ามันอยู่ยังอยู่ในน้ำเลยเหรอ อยู่ยันในน้ำอ่ะอุ้ยผมเห็นแล้วปลาตรงนั้นอาหารประหยัดโอเคได้อ้า อ้า อุ้ยมัน มันมันเร็วจังอะ เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเร็วจังอะ โอ้ยไม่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 โอ้ยหิวแล้วแล้วเราโอ้ยทำไมกูไม่ขุดหินไว้เยอะๆกว่านี้วะไม่เข้าใจตัวเองโอเค น่าจะได้หินมาพอสมควรแล้วผมคิดว่านะ ทำได้ furnace มาเรามาทำการเ, เผาปลากันดีกว่าโอ้ยหอย หวังว่าจะกินหอยได้นะ ได้อะไรมาได้เปลือกหอยอะ เปลือกหอยทำอะไรได้เนี่ย กิน ฉันจะกินกินไม่ได้หรอกใครบ้าแล้วบอกกินเปลือกหอยเนี่ยทำเบ็ดดีไหมตอนนี้มีใยมุมเอ้ยทำเบ็ดก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะโอเคได้เนื้อมาละ อาหารชิ้นแรกอ๋อ โอ้ยประทังชีวิตทำเบ็ดทำเบ็ด โอ้ย เอาแล้วไปคาบอะไรเนี่ย Wooden Club อ้าวโหเอามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวลองไปตีซอมบี้สิเอาตัวนี้แล้วกันนะ มาเป็นหนูทดลองให้ฉันซะ อืม หุย หุยโหดจังอะหุยตีติดเอฟเฟกต์ด้วยแหลมละขอทดลองกับตัวนี้ซิ เฮ้ยดีว่ะมีการติดเอฟเฟกต์นี่ยังดีนะคือมันเริ่มต้นไงดีที่แบบ ซอมบี้ยังไม่เร็วมากนะครับขอตัดไม้ด้วยนี่แหละ Wooden Club โอเคได้ไม้ Deadwood มาเออ อ้าว อ้าว เอาแล้วทำอ้าวแล้วไม้ทำอะไรได้อะอันนี้อะไรเนี่ย hand handle คืออะไร Deadwood มันทำอะไรได้เนี่ยผมว่าผมว่าย้ายดีกว่า จะมืดละอืมย้ายก่อนย้ายก่อนซอมบี้มันมาแล้วมันโอ้มันมาแล้วกลับไปที่บังเกอร์หวังว่าบังเกอร์คงจะเอ่อซอมบี้คงจะหายไปเยอะนะ มันน่าจะไปแล้วแหละซอมโอ้ อะไรอะ อ๋อ อ๋อเอ้า อ๋อนี่คือเดินเดินชนแล้วมันเจ็บโอเคนี่คือยังดีที่มันเดินช้านะเนี่ยคือไม่งั้นนี่คือถ้าผมโอ้โหหลังๆเนี่ยผมคงต้องปรับตัวแล้วเนี่ยผมต้องรีบต้องรีบปรับตัวแล้วเพราะว่าเพราะมันน่าจะต้องวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆแน่เลยอะ ตอนนี้มันอาจจะยังวิ่งช้าอยู่ แต่ตอนนี้ขอเนื้อก่อนหมู หมูมันหนี โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหมูโอ้โห โอ้โห หมูวิ่งมาตี อุ้ย เฮ้ยอุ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 ้ยหมูหมูหมู อุ้ยอุ้ยโอ้ยหมูอยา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  อะ อุ้ยหมูมันหมูมันจุกอ่ะ อุ้ยมันยังตามอ่ะเชี่ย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 ไม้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  โอ้โห หมูซอมบี้ โอ้โห ผมไม่รู้เรื่องเลยอะไรเลยเนี่ยโอเคอยู่บนนี้ปลอดภัยโอเคโอเค โอ้ผมก็นึกว่าในโลกนี้คือมันจะมีแต่ซอมบี้แบบต้องระวังแค่ซอมบี้คือนี่กูต้องมาระวังหมูอีกแล้ว อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ อู้แล้วเสียงอะไรเนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผมต้องรีบกลับไปที่บังเกอร์แล้วพยายามพัฒนาบังเกอร์ให้มัน ปลอดภัยละ เพราะว่าข้างนอกที่มันอันตรายมากคือผมถ้าผมไปตีแกะผมไม่รู้ว่าแกะมันจะมามันจะมาตีผมคืนหรือเปล่าอ่ะซึ่งเมื่อกี้คือหมูคือผมก็ไม่เชื่อหมูมันจะมาตีผมไง ก็คือมันหมูมันก็แบบมันก็คือหมูธรรมดามันก็ไม่ได้ อะไรใช่ไหมผมก็เลยเข้าไปตีมันก็นึกว่าแบบมันจะไม่ทำอะไรนึกว่าจะวิ่งหนีด้วยซ้ำตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะมันวิ่งมาหาทำไม วิ่งมาต่อยเตียงอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อนึกออกละ เตียงอยู่ข้างล่างงั้นก็ เอาเหล็กมาทำแบบนี้ ผมไม่รู้ว่าแกะมันจะมาลุมผมหรือเปล่านะผมขอปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ขอปลอดภัยไว้ก่อนอืมแล้วคือตรงนี้แกะเยอะด้วยผมไม่กล้าตีมันวะนะไม่ไม่ไม่ตีก็ไม่ต้องตีแล้วก็ปล่อยมันเลยก็ต้องปล่อยไปเลยอย่าไปยุ่งเลย โอเคเช้าแล้วโอ้ แสงสว่างยามเช้าโอเคกลับเพราะว่าเรากลับไปมีแค่ทางเดียวแหละคือไปที่ไหนมันก็อันตรายหมดเลยอะผมว่าคงต้องอยู่ที่บังเกอร์แล้วแหละตอนนี้ซอมบี้หายไป หมดแล้วนะครับ เช็คดูสิ เอิ่มใช่ตอนนี้ซอมบี้หายไปหมด แล้วไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวตอนนี้ซอมบี้หายไปหมดแล้วถึงเวลาเข้าบ้านแล้วสินะโอเค เยี่ยมไปเลยขอเก็บของอันไหนไม่จำเป็นอารมณ์ดีเดิร์ดอ่ะดีดีนี่ นี่ด้วยหนังสือเนี่ยยังไม่ใช้เปลือกหอยนี่อีกเราปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ เด้งให้โตไปเลยนี่โอเคข้าวโตหมดแล้ว ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเรามาทำฟาร์มอันเล็กน้อยโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราปลูกเพิ่ม โอเคแล้วตอนนี้เราก็จะมีอาหารกันแล้ว อ่าฮะ แล้วก็มีข้าวมาเพิ่ม get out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  อ๋อผมรู้ละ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 ผมพอจะคิดแผนอะไรออกคือตอนนี้บังเกอร์เรายังมันซอมบี้มันเข้าถึงได้ง่ายนะผมเลยมีแผนว่าเออเราไปตัดไม้ดีไหม ไปตัดไม้แล้วทำแบบว่า เป็นรั้วล้อมรอบเออน่าจะดีนะ ปึ๊บ ไม้ล้ม ปังได้ไม้มาเยอะแยะผมต้องทำให้บังเกอร์มันปลอดภัยที่สุดเท่าที่ทำได้ โอ้ยล้ม ไม่โอ้ยคือไม่รู้ว่ามันล้มทับหัวมันจะเจ็บหรือเปล่าแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันเพอริส เพอร์ซิมอนโอ้ยเป็นอาหารว่ะเออดีดี จะได้มีอาหารทานอยู่ตรงนั้นเออผมบอกไปเก็บถ่านก่อนนะครับตรงนั้นน่ะ โอเค โอเค โอเคตรงนี้มันมีลาวาอืมผม อุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เอออุดอุดลาวาก่อนแล้วกันนะตรงนี้เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเอาแล้วเจอแร่ใหม่แล้วเอาแล้ว แต่ก่อนอื่นขอขุดถ่านก่อนนะโอเคตอนนี้เราถ่าน ถ่านอุ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรวะ เฮ้ยนี่แร่อะไรวะขุดไม่ได้นะครับขุดเท่าที่ขุดได้นะครับเดี๋ยวผมกลับไปทำที่ขุดเหล็กแล้วมาขุดแร่ตรงนี้ เอออุ้ย บัตรมูลเวละ โอ้โหเวละเวละเออเดี๋ยวผมขุดถ่านนะครับขุดถ่านตรงนี้เสร็จแล้วผมรีบกลับไปนอนแล้วผมคืออันนี้เดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกันกลับบ้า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 นโอ้ยตรงนี้ช่างมันตรงนี้ช่างมันโอ้ยมืดแล้วโอ้โห โอ้รีบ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  ไปไปไปหลับหลับนอนนอนนอนไปนอนโอ้โหมันมาแล้วมันมากันแล้วมันมากันแล้วมากันแล้ว มันมากันแล้วลืมไปไม่มีเตียงเว้นแต่กูมีเตียงสำรองอ่า นอนไม่ได้ บาย ต้องเหนื่อยด้วยนะ เออนอนไม่ได้เหรอ โอ้โห โอ้โหมันโอ้ยตัวนี้มันเร็วตัวนี้ไม่ได้ต้องรีบจัดการ เนี่ยไอตัวสมองตัวเนี้ยไอตัวที่มันแบบสมองเป็นเนี่ยมันมันวิ่งเร็วอะ อ๋อ กอดนั่งกอดเข่ารอได้ไหมเอ่อตอนนี้ ซอมบี้อยู่รอบบ้านอะไรมันจะ โอ้โห โอ้โหเกินไปไหม โอ้โห เกินไปไหม โอ้โหมันเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย มีระเบิดไหมอยากแบบตุ้ม ข้างหลังบ้านนะปักไฟหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ เป็นไงบ้างสว่างขึ้นไหม ชอบชอบไหมความสว่างเนี่ย โอ้โอ้ยนึกว่าตีไม่ได้มันเยอะไปมันเยอะเกินไปโอ้ย ผมกลัวมันไต่ขึ้นมาว่ะโอ้โหดูดิ ทุกท่านดูสิครับ โอ้ยมันไต่โอ้ยมันไต่ขึ้นมาได้ไงอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก ออกไป เฮ้ยมันไต่โอ้ยมันไต่โอ้ยมันไต่อันนี้ขึ้นมามันไต่เอ่อมันไต่อันนี้ขึ้นมามันไต่อันนี้ขึ้นมาโอเคปิดตรงนี้มันโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาจากไหนพี่มาจากไหน โอเคโอเคข้างบนมันมืดเหรออ๋อข้างบนมันมืดนะครับข้างบนมืดโอเคปักไฟมันมันเลยเกิดได้ไง เออผมไม่อยากคิดเลยถ้าตกลงไปจะเกิดอะไรขึ้นเออตรงนี้เอาถาวันออกถาวันออกอันตรายมากถาวันมันไต่ถาวันขึ้นมามันไต่ถาวันขึ้นมาโอ้ยาคือยา เบดเอ้ย ไอ้มันยากขนาดนี้วะมันเยอะมากอ่ะ คือมันเยอะแบบ เยอะแบบ โอ้ นอนก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่เหนื่อยต้องแบบว่าเอ้ยแกนต้องเหนื่อยให้มากกว่านี้นะโอเคไอ้พวกนี้แม่งฉลาดด้วยไง โอ้โห โอ้โหผมรู้แล้วทำไมแบบว่าทำไมคนนี้เขาถึง ยอมตายผมรู้ละเฮ้ยแต่ดูจากการตายแล้วไม่น่าจะ ไม่น่าจะตั้งใจนะเพราะว่าโดนเสียบขนาดนี้คือถ้าตายก็น่าจะอาจจะ ยิงหัวตัวเองตายแต่นี่มันทำยังไงเนี่ยเป็น เนี่ยมันไต่เถาวัลย์ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันจะโหดมันจะเก่งเกินไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ เหมือนไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันจะโดนไฟเผาด้วยนะครับ ใช่ไหม โดนไหม เฮ้ยเนี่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 ยเหมือนจะติดไฟ แสงแดดเหรอแต่ถึงมันจะโดนแดดเผาแต่ตอนนี้คือฝนมันตกไงตอนเนี้ยฝนมันตกอ่ะเออผมว่าไปหาแร่อะไรนี่ไหมเอาเวลานี้ไปลงเหมืองดีกว่าผมว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอืมขอทำการลงสักที่ที่มันน่าจะเหมาะอย่างตรงนี้ ตรงนี้จะใช้ได้เลยแหละโอ้ โอ้เจอแร่เลยวะทำไมพี่เสียงดังอย่างพี่พี่เงียบๆไม่ได้เลยไงฮะเอ่อทำมันนี้ดีกว่า จะทำตั้งแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำเลย ไม่มีเหล็กนี่หว่าแต่ก็เหมือนว่าตรงในบังเกอร์ตรงเนี้ยมันจะมีเหล็กอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ได้ขุดมาเพราะตอนนั้นยังมีที่ขุดเหล็กนะครับ งั้นก็ขออ้อมไปก่อนละกันนะเดี๋ยวค่อยมาขุดละกันนะผมไม่รู้ว่ามันคือแร่อะไร ขออ้อมตรงนี้ก่อนละกัน เฮ้ย เจอเหมือง อุ้ยเจอเหล็กเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยคือผมได้ยินเสียงมันเดินเต็มเลยอะผม ไม่แน่ใจมันอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนแหละ นะ หวังว่าอย่างนั้นเอ่อตรงนี้เป็นถ้ำที่ ไม่เล็กอะไรขนาดมันก็กว้างอยู่นะเนี่ยตรงนี้มีถ้ำที่โคตรกว้างโอเคเรา ขอขอถอยก่อน พัง ที่ขุดพังเนี่ยซอมบี้มันเยอะจัดเลยอะออกไป ออกไป ออกไป โอ้โหเวลแบบเวล up อะเวล up รัวๆมันเยอะมันเยอะมากมันคือมันเยอะแบบมันเยอะแบบเยอะเกินอะตาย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  มันเยอะเกินไปอะ <laughs> ขุดตรงเนี้ย มันคือแร่อะไรเอ่ย ซัฟ ซัลเฟอร์ดัสเอาไปอ่า โพลิเมอร์แล้วโพลิเมอร์ทำอะไรได้ ทำพลาสติก พลาสติกเพจ โอ้ โห อ๋อ เอาไปทำปืนนี่เองเอาแร่นี่ไปทำปืนแต่มันอะ แต่ก็ต้องมี slime ball คือลงมาข้างล่างนี่คือแบบเสียงเงียบแล้วแบบโอเค สบายใจแล้วแร่นี่ล่ะแร่นะแร่นี่คืออะไรวะ แร่นี้ก็คือแกไฟ อืมเอาแกไฟซึ่งแกไฟเนี่ยเอาไปทำอะไรเอ่ยคาร์บอน อืมฮึทำปืนอีกเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคเฮ้ยแล้วนี่ล่ะ มีเขียวๆแบบนี้ slime หรือเปล่า อ๋อ นั่นเป็นบล็อก slime copper copper <laughs> เว้ยเด้ยตรงนี้คืออะไร เป็นแอ่งน้ำมีปลาหมึกตรงนี้ตัวหนึ่งหวัดดี squid เอ้ยแร่มาอีกแล้วอ่ะขอให้เป็นแร่ที่มีประโยชน์นะครับ please tin ore tin ore ไปทำอะไรเดี๋ยวขอขุดแร่ไปก่อนละกันเดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาข้อมูลแล้วผมก็วาง เดี๋ยว เอ้ยนี่มันไม่ใช่แกไฟนี่หว่า มันคือ lead ore เออเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลละกันนะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวค่อยไป ดูแล้วก็มันทำอะไรได้ถ้าผมตีมันจะตีผมไหม คงไม่เหมือนหมูหรอกมั้ง อ่า โอเคคือมันไม่ตีนะครับแต่ให้เอฟเฟกต์แบบว่าตาบอดมาเออ ฮัลโหล โห น่ากลัวว่ะหรือว่าผมทำรั้วป้องกันเป็นเหล็กดิ เออน่าสนนะ ทำเป็นเหล็กก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันเฮ้ยเงียบแล้วนี่ ฮัลโหล โอเคซอมบี้หายไปเยอะนอน นอน โอ้ yes ซอมบี้ มันก็ไม่ได้ไปไหนนี่ copper ทำอะไรได้อ๋อทำกระสุนนะครับ อ๋อทำกระสุน โอเคแล้วก็เอ้ยอะไรอะ ดาบดาบที่ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ lead ore ทำอะไรได้เอามาบวกกับโล่ได้นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Warhammer โอเค แล้วก็แบบนี้ ใช่ไหม โอเค อ๋อมีแบบกระแทกโล่โอ้โหเยี่ยม ไหนกระแทกโล่ป้างนี่ อ่ะปะป้างนี่ แจ่มว่ะใช้ hand handle handle ใช้ stick กับอันนี้ปั๊บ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  โอเคเราได้ดาบอันใหม่มาซึ่งแรงกว่าเดิม แรงจัด คือมันก็แรงแหละแต่มันแบบมันไม่ splash อ่ะคือมันตีแรงก็จริงอ่ะนะแต่มันแบบมันไม่ splash อ่ะ คือนี่มัน splash ไง มันปรับปรับปรับ tin ore เอาเนี่ยอะหยัง gunmetal คอมเอาทำโล่เอ่อโล่เมื่อกี้ผมโหดกว่าเมื่อกี้สี่ร้อยแปดสิบอืม lead ore น่าจะโหดกว่า ละมั้งผมว่าพวกปืนพวกอะไรเนี่ยผมว่าคงจะ craft ยากผมว่า เราต้องไปหาแล้วล่ะเพราะเราแน่ต้องไปหาตามเมืองอะนะ เพราะว่าถ้าอยู่แต่บ้านอยู่แต่บังเกอร์แบบนี้มันก็คงไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาหรอกแต่ก่อนอื่นวันนี้ผมขอ จัดการพวกนี้ มันเยอะเกินไปละ มันเยอะเกินโอ้มันเยอะไปแล้วเนี่ย ตาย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 ขอโทษขอโทษขอโทษจะพังแล้วเนี่ย <laughs> นี่มันใจใช้จะพังอะ พังเรียบร้อยอ่ะดาบมาอ่ะเพราะว่าทำดาบเหล็กนั่นแหละดาบเหล็กน่าจะดีที่สุดแล้วตอนนี้ ทำเกาะด้วย ป้องกันทำการครับโอเคดาบ ดาบเหล็กอันนึงเพราะตอนนี้มันจะพังแล้วไป ออกไป ตอนนี้จะหายไปเยอะนะ ให้ดูละคือไม่ใช่อะไรก็คือมันอ่า moon ไอ้ blood moon มาคือถ้า blood moon ไม่มาผมว่าน่าจะ เอาชีวิตรอดง่ายกว่านี้ แต่นี่คือมึงเริ่มมาก็ blood moon เลยไง อืมอืม อืมโอเคโอเคตายโอเค โอ้ โอ้ เอ่อลองไปดูข้างล่างตรงนี้ซิ อุ้ย อ๋อตกใจนึกว่าเป็นอะไรเขียวๆตอนนี้ก็น่าจะสงบลงแล้วนะครับ น่าจะสงบลงแล้วซอมบี้น่าจะ หายไปหมดแล้วมาอีกแล้วมา อยู่ไหนมา สักหน่อยมาอุ้ยตัวนี้เร็วตัวนี้เร็วตัวนี้มันเร็ว โอ้โห จุกไปไหนมันจะจุกไปไหนอืมโอเค อุ้ย ได้ potato มาโอ้เยี่ยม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  ปลูกเลยปลูกเลย ปลูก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  มี potato เก็บของแล้วผมว่าเดี๋ยวเราไป ที่ไปไปในเมืองดีกว่า ไปสำรวจอาจจะมีปืนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อาหารเนี่ยมีขนมปังชิ้นหนึ่ง <laughs> ขนมปังขนมปังชิ้นหนึ่งขนมปังสองชิ้นต่างหากล่ะ อ่าฮะได้ขนมปังมาสองชิ้นแล้วก็อันนี้ส่วนนี้ก็ ปลูก potato โอเคได้ potato มาห้าเลยเยี่ยม อุ้ยแครอทโอ้ยเดี๋ยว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  เร็วมันวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเหรอฮะวิ่งเร็วเหรอฮะ กระแทกไปอืม อืมกระแทกไปอ่ะปึ๊บอ่ะ อุ้ย ตัวนี้วิ่งเร็ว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 มาดิมาดิครับ กระแทกไปอ่ะ กระแทกโล่ กระแทกโล่ critical ป้ามเข้าไปตาย อ่าอ่ะอืม อืม อืมเดี๋ยวผมว่าสักวันผมต้องเคลียร์ตรงนี้ออกละไอ้ตรงเถาวัลย์เนี่ยไม่งั้นคือมันจะไต่เข้ามาได้นะไม่ต้องเคลียร์ทีหลังหรอกตอนนี้เลย เคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้ง อ่ะฮะ นอน ทำการปลูกเพิ่มเลยแล้วกันตรงนี้ ปลูกแครอท โอเคเยี่ยมตอนนี้ของก็น่าจะพร้อมละเราไปสำรวจเมืองดีกว่า เอาเริ่มจาก เมืองใกล้ๆนี่ก่อนละกันเพราะผมเพิ่งสำรวจไปนิดเดียวเองนะ โอเคไป